สวัสดีนักเรียนชั้นม สอง ทุกคนนะคะสำหรับใบกิจกรรมรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม สอง ในสัปดาห์นี้ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตราเร็วแล้วก็ความเร็วนะคะ ซึ่งต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนเกี่ยวกับปริมาณของเวกเตอร์แล้วก็ปริมาณของสเกลาร์นะคะ ซึ่งเป็นปริมาณทางวิทยาศาสตร์ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าอัตราเร็วกับความเร็วมันมีความสำคัญยังไง ทำไมเราถึงจะต้องรู้ นักเรียนสังเกตไหมคะ เวลาที่เราขับรถไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรยาน เราจะสังเกตว่าถ้าเราขับช้าเราจะต้องใช้เวลาค่อนข้างมากเพื่อที่จะไปถึงจุดหมาย แต่ถ้าเราขับเร็ว เราใช้เวลาแป๊บเดียวเราไปถึงแล้ว นี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่เราจะต้องมารู้จักกับอัตราเร็วและก็ความเร็วนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเกี่ยวกับสูตรที่เราใช้คำนวณอัตราเร็วแล้วก็ความเร็วนั่นเองค่ะ จำได้ไหมสัปดาห์ที่แล้ว มันจะมีอันนึงเป็นปริมาณเวกเตอร์ อันนึงเป็นปริมาณสเกลาร์ ไม่แน่ใจนักเรียนจำได้หรือเปล่า ติ๊กตอก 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 ถูกต้องค่ะ อัตราเร็วนะคะ เป็นปริมาณสเกลาร์ค่ะ ส่วนความเร็วจะเป็นปริมาณเวกเตอร์นั่นเอง นั่นก็คือมีทั้งขนาดแล้วก็มีทิศทางนะคะ ทีนี้เรามาดูสูตรกันว่าสูตรเขาเป็นยังไงบ้าง ในสูตรของอัตราเร็วนะคะ จะเป็นสูตรก็คือระยะทางทั้งหมดจะต้องหน่วยเป็นเมตรนะคะ หารด้วยเวลาทั้งหมดหน่วยเป็นวินาทีค่ะ ทำให้หน่วยของอัตราเร็วเป็นเมตรต่อวินาทีนะคะ สามารถเขียนในสัญลักษณ์ที่เป็นวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ให้เราเข้าใจง่ายนะคะ ก็คือ v เท่ากับ s ส่วน t นะคะ v ก็คืออัตราเร็ว ก็คืออัตราเร็ว อันนี้จะเป็นอัตราเร็วเฉลี่ยนะคะ ส่วน s คือระยะทางต้องเป็นระยะทางทั้งหมด ระยะทางทั้งหมด แล้วก็ t มีหน่วยเป็นวินาทีนะคะ เวลานั่นเอง ทีนี้เรามาดูในส่วนของการหาความเร็วกันบ้างนะคะ การหาความเร็ว สูตรจะใช้สูตรเหมือนกันแต่ว่าต่างกันนิดเดียวก็คือ ความเร็วจะเป็นการกระจัดทั้งหมด หารด้วยเวลาทั้งหมดที่ใช้นะคะ โดยเขียนสูตรให้เป็นทางวิทยาศาสตร์ได้ดังนี้ สังเกตดู v ที่แทนความเร็วจะมีเวกเตอร์ข้างบน เพราะเป็นปริมาณเวกเตอร์ ส่วนการกระจัดทั้งหมดก็จะแทนระยะทางเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามีเวกเตอร์ข้างบน ส่วนด้วยเวลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วที่เป็นความเร็วเฉลี่ย เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนอันนี้ s ที่มีเวกเตอร์ข้างบนจะเป็นการกระจัด การกระจัดแล้วก็ t จะเป็นเวลาที่เป็นวินาที นักเรียนจำได้ไหมเอ่ย ระยะทางทั้งหมดกับการกระจัดต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างกันที่โจทย์ของเรากันเลยดีกว่าสำหรับโจทย์อัตราเร็วและความเร็วในสัปดาห์นี้นะคะ มีโจทย์อยู่สองข้อด้วยกัน ก็คือหาอัตราเร็วหนึ่งข้อแล้วก็ความเร็วอีกหนึ่งข้อนั่นเอง คุณครูให้โจทย์ดังนี้นะคะ เด็กหญิงสวยเดินด้วยระยะทางดังนี้ ใช้เวลาทั้งหมด หกสิบ วินาที หรือว่าหนึ่งนาทีนั่นเอง เริ่มต้นที่จุดนี้นะคะ เดินขึ้นเหนือไป สามสิบ เมตร แล้วเดินไปทางขวาหรือเดินไปทางทิศตะวันออกอีก สี่สิบ เมตร ถึงจุดสิ้นสุด ถามหาอัตราเร็วที่เกิดขึ้น ก่อนอื่นมาเขียนไว้ก่อนเลย ระยะทางทั้งหมด เราเรียนไปแล้วนะคะ ระยะทางทั้งหมด เราจะนับตั้งแต่จุดแรก เดินเท่าไหร่นับเท่านั้นนะคะ ระยะทางทั้งหมด เท่ากับ นี่เลย สามสิบ เมตร บวกกับ สี่สิบ เมตร ถูกไหมคะ สามสิบ บวก สี่สิบ เป็น เจ็ดสิบ เมตรค่ะ ครูขออนุญาตเขียนเป็น m นะคะ เมตร โอเค คราวนี้ การกระจัดล่ะ ระยะกระจัดล่ะ ระยะกระจัดนะคะ ระยะกระจัดจะเป็นมีเวกเตอร์ อ่ะ ครูจะเขียนมีเวกเตอร์ไว้ข้างหน้า ระยะกระจัดก็คือจุดแรกไปจุดสุดท้ายให้ใกล้ที่สุด นั่นก็คือตรงนี้นั่นเอง อันนี้เราสามารถหาระยะได้โดยการใช้ทฤษฎีของพีทาโกรัสนะคะ เราเคย เราเคยทำมาแล้ว ปกติสามเหลี่ยมพีทาโกรัสมันจะเป็น สาม สี่ ฝั่งนี้จะเป็น ห้า ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เหมือนกัน สามสิบ สี่สิบ ฝั่งตรงข้ามมุมฉากก็เลยกลายเป็น ห้าสิบ ค่ะ เพราะฉะนั้นระยะกระจัดก็เลยเป็น ห้าสิบ เมตรนะคะ ขออนุญาตเขียน m นะ ทีนี้มาดูโจทย์ค่ะ จงหาอัตราเร็วที่เกิดขึ้น อัตราเร็วเป็นสเกลาร์ ครูให้สูตรไว้ด้วยใจดีมากเลย สูตรอัตราเร็ว v เท่ากับ s ส่วน t หน่วยเมตรต่อวินาทีนะคะ เรามาแทนค่ากันเลย แทนค่านะคะ อ่ะ ยกสูตรลงมาก่อน v เท่ากับ s ส่วน t นะคะ ระยะทางกี่เมตรคะ อัตราเร็วจะต้องเป็น ย้อนกลับไปนิดนึง อัตราเร็วจะต้องเป็นระยะทางทั้งหมด เพราะฉะนั้นระยะทางทั้งหมดของเราเท่ากับ เจ็ดสิบ เมตรนั่นเอง เจ็ดสิบ เมตรนะคะ ส่วนเวลา t เท่ากับเท่าไหร่ โจทย์กำหนดมาให้เท่าไหร่คะ หกสิบ วินาที เพราะฉะนั้น อันนี้ก็จะเป็น หกสิบ s นะคะ หกสิบ วินาที เพราะฉะนั้นหารเลย เจ็ดสิบ หาร หกสิบ อ่ะ ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ได้ คุณครูขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขนะคะ เพื่อให้มันเร็วขึ้น อ่ะ เจ็ด หาร หก เท่ากับ มันเป็นทศนิยมเยอะๆ เราก็ตัดทอนให้เป็นทศนิยมที่มันที่มันสองตำแหน่งนะคะ ก็จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็ได้แล้วตอบอัตราเร็ว เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เมตร ต่อวินาที ยากไหม ไม่ยากนะคะ ไปดูข้อที่สองกันเลย ข้อที่สองถามหาความเร็ว ความเร็วนักเรียนเห็นแล้วว่ามันเป็นปริมาณเวกเตอร์ เพราะมันมีสัญลักษณ์เวกเตอร์อยู่ข้างบนนะคะ อ่า แทนสูตรมาเลย v เท่ากับ อ่า s s ตรงนี้น่าจะมีเวกเตอร์ด้วยนะคะ s ที่เป็นระยะกระจัดส่วน t อันนี้จะเป็นระยะกระจัดนะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่าเลย ระยะกระจัดของข้อนี้เท่าไหร่ ห้าสิบ เมตร ถูกต้องค่ะ แทนลงไปเลย ห้าสิบ เมตร ส่วนด้วยเวลา เวลาใช้เวลาเดียวกันค่ะ ก็คือ หกสิบ วินาทีนะคะ ใช้เวลา หกสิบ วินาทีเหมือนกัน ก็เขียน หกสิบ ลงไปข้างล่าง หกสิบ s เพราะฉะนั้น อ่า ศูนย์ตัดศูนย์ หารกันได้เท่าไหร่ ขออนุญาตใช้เครื่องคิดเลขอีกทีนะคะ จะได้เร็ว ห้าหารหก ศูนย์จุดแปดสาม เอาทศนิยมสองตำแหน่งก็พอนะคะ เมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ความเร็ว เท่ากับ ศูนย์จุดแปดสาม เมตรต่อวินาที อย่าลืมด้วยนะคะ ความเร็วจะต้องมีทิศทางด้วย เพราะว่ามันเป็นสัญลักษณ์เวกเตอร์ อ่า เรามาดู ตำแหน่งแรกอยู่ตรงนี้ ตำแหน่งสุดท้ายอยู่ตรงนี้ ไปในทิศไหนคะ ฟืบ ไปทางขวาคือทิศตะวันออก เฉียงขึ้นไปข้างบนก็คือตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ เราก็เขียนว่า ไปในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ โอเคค่ะ เห็นไหมคะ โจทย์ไม่ยากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรสามารถทักมาถามคุณครูได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอลาพวกเราไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย